นี่นะคะวันนี้จะมาเล่นนะคะกับพี่อ๋อ part ที่ 2
part ที่ใช่ part ที่สอง
part ที่2
ไม่ถึง
แน่ใจเฮ้ย part หนึ่ง
part ที่สอง
หนึ่ง อันที่หนึ่งไม่ได้ลง
หนึ่ง ไม่ใช่ part ที่หนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยมั่วไปเมื่อกี้นะครับ
โอ้ยค้าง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 เดี๋ยวออกข้างไหนเป็นนะ
เป็นเว็บไซต์ให้รหัสน้องไป เซิร์ฟถาวรต้องใช้เครดิต ยากมากชิบหาย
โอเคมาแล้ว เฮ้ยมากันต่อนี่นะ จำได้ว่าใส่ชุดเกราะอยู่ไม่ใช่เหรอ ใครมาเอาออก
เต็มเลย
ใครมาเอาออกไม่รู้ดิ
หมวก enchant เอาจากไหนอะ สวรรค์ทรงโปรดหมวก enchant ต้องเป็นของเฮียเท่านั้น
ไม่โหติ้งคิดว่าของติ้งหายไปไหนนะ
จะแย่ง พลอย
เหรอ
เอาผู้พามาเล่นอะ ไม่กระโดน creeper ระเบิดกล่องมาตอนนู้นอะ
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ
<laughs> อยู่ใต้บ้านค่ะอยู่ใต้บ้านเพื่อน
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่อยู่ใต้บ้านหรอน่ะ เดี๋ยวขุดดูดิ โอ้ยทำไมจะเป็นอย่างนี้วะ
โอริจิมารุกา
เดี๋ยวขุดดูใต้บ้านที่เคยจะมีอะไรของนี่ไง
ไหนของ
ใช่หรือเปล่า
เมื่อกี้ก็เห็นแค่ดินอยู่นะ
ใช่แค่ดิน ก็แต่แล้วแต่แล้ว
โอ้คือเด็ก
ใช่มาโคตรทุเรศเลย
ที่สิเทอร์บีดีเจภู กูเท่ไหมล่ะ <laughs> กูแก้ผ้าด้วย
ไอชีเปลือย ไม่ชีเปลือยหรอกเขาว่าใส่เกงอยู่ แล้วก็ไม่มีเขาทำไมมันชอบค้างอะ
กิกะไบต์เปลี่ยนกิกะไบต์มันเปลี่ยนกิกะไบต์เต็ม ที่ไหนเรามีกิกะไบต์เต็มมัว
กดผิดกดผิด กดผิดนะฮะดีเจภูมาแล้ว เราจะมาต่อเติมห้องเก็บของ ไม่มีไม้ไม่มีอะไรเลย ครับมัน เขาเป็นอะไรของเขาข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้บ้า
กลางคืนแล้ว
เฮ้ยอยู่อย่างเงี้ย
กลางคืนแล้ว
หมวด hardcore เดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้ไม่หมวด hardcore นะคะ ทายว่าไปเอาหมวด hardcore มาจากไหนบอกรหัสเขาดิ
ไม่บอกครับต้องถามเพื่อนบอกว่ากูจำไม่ได้
ไอ้สัส
เป็นรหัส รหัสนี่ผมเนี่ย ไปวิ่งนอนก่อนเลยเดี๋ยวเฮียหาเอานี่ก่อน
จะเก็บนี้อยู่จะขุดนี้ไม่นอนไม่นอนจะรอให้เช้า จะให้ปีศาจมันในนี้
งั้นกูนอนด้วย กูนอนบ้านเองแล้วกันอยู่ใกล้กว่า
ไม่เกี่ยวไง ทำไมต้องมานอนบ้านข้าด้วย
เตียงโอ้ทำไมเตียงจมดิน ยอดเลยครับเตียงจมดินโอ้โห โบบิชิ
ของมันหาตอน creeper หายไปมันสิ่งอะไรที่โชคร้ายโคตรๆเลย
โอเลชิมารุกัน
บน คิกกี้มันนอน
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ
ระเบิด creeper ระเบิดบ้านดูสิของหายเลย
ติ้งเออใช่
ไม่น่า
creeper
ไอ creeper
กูไม่ได้ระเบิดนะเว้ย
รู้
ตอนแรกกูเดินมากูไม่รู้ creeper ตามหลังกูหันไป
ไอ creeper
บึ้มเลยทีเดียว เลือดกูลด
วันหลังหัดดู
เหลือสอง ตอนนั้นกูก็เลยโดนซอมบี้ซ้ำต่อแต่ตอนนั้นเป็นตอนเช้าน่ะ
โอ้ยค้าง เล่หัวกระดับ
เราลืม
ขุดไปเรื่อยๆ ไม่ได้ มันไม่ออกมา
โอ้ตอนนี้ยังพูมีของที่อยู่ในตัวเฮียแค่รางรถไฟ24อันแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ อะไรวะ
ต้นไม้
เล็กจิ๋วจริงๆอะ เมล็ดข้าวอะไรสักอย่าง
ไอ้บ้าเมล็ดหญ้า
ไก่มันกินนะ แต่เอาไปปลูกเป็นข้าว
ก็กิน มันออกใหม่ออกมาเข้าใหม่ไม่นึง
งั้นเอาไปปลูกเป็นข้าว
เดี๋ยวออกข้างใหม่ไม่นึงนะคะ
ทำไมแม่ค้าติ้งเป็นอย่างนั้นอ่ะ
คะ ไม่แล้วมันชอบค้าง
ติ้งมาเปิดอะไรเปล่าในการตั้งค่า
ไม่ ขยับละ มาแล้ว โอ้ย
เฮ้ย
ที่พูดดิ้งอ่ะ
จริงอ้าวอ้าว
เที่ พูดดิ้งก่อน
นี่ดินี่ดิโอ้ นี่ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับย่องแมวย่องเบาเอาไปกิน ตีไม่โดน เอาเจาะเอาเจาะเอาเจาะทำไมตีไม่ได้โอ้ย โอ้ตีไม่ได้
ยาหายใจใต้น้ำ
ไอ้ติ้งทำไมพูดตีติ้งไม่ได้วะ
ก็จะเกาะไง อันนี้ยาหายใจใต้น้ำเหรอใครมีอาหารให้ข้ากินบ้างเดี๋ยวข้าจะไปล่าอาหาร
โย่ผู้ต้องตามข้าติ้งตีให้มันให้ลอยรอบหนึ่ง
โอ๊ยทำไมมันค้างอย่างนี้วะ
อู้จ่อเอือก
โอ๊ยมันชอบค้างอ่ะ
ติ้งไปดูในการนั่งข้ามมาค่าของติ้งดิ
เดี๋ยวขออยู่นี่กัน หนองคงมาแล้วค่ะผม
เอ้าติ้งช่วยฆ่ากูหน่อยสิตีให้ตายเลย
ไหนเนี่ยโอ้ยเชียวก็จะมากระตุก
โฆษณาขึ้นอีกแล้วอ่ะ
มันเป็นค้างอย่างนี้
มิเชล
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะผม